มีนิสิทายเบื้องหลังหลังจากกินเสร็จการทำคลิปแต่ละคลิปของแม่ยายนียากเพียงใด นะคะมิฉะนั้นแฟนคลับทุกๆท่านเรารักกันไม่ว่าคลิปอะไรคลิปพาลูกไปโดกิจไปอะไรก็ช่าง คนทำคลิป กินโคกกัน มักสตอนี่กินอิ่ม ตอนที่เราจะกินเราก็เออเอามาลงหน้ากล้องเราว่ามีอะไรบ้างโชว์ให้คุณผู้ชมเขาดูนะคะนี่สตอแม่น้องนาก็จะพักไว้ตรงนี้นี่พริกเราก็ต้องเอาเข้าไปไว้ตรงนู้น <coughs> นะคะ อืม มา ดูกัน ปานเบื้องหลังการถ่ายทำ นี่นะเบื้องหลังการถ่ายทำกินเสร็จ เมียนขนมจีน ขนมจีนก็ต้องเอาใส่ บล็อกไว้ ต้องใส่กล่องซุปเปอร์แวร์ไว้ นะคะแกงไตปลานี่มันเหลือไม่เป็นไรแกงไตปลานี่เหลือเราใส่หม้ออุ่นเย็นนี้กินได้ไม่เป็นไร นี่ส่วนสีแดงคลิปแต่ละคลิปของเจ้าเบิ่งเอา ขนมจีน น้องหนูนามาน้องหนูนากินได้ขนมจีนหรือว่าตอนเย็นเราก็กินได้แล้วก็ใส่อันนี้ไว้สตอ หมด นี่ ถั่วเรากินไม่หมด เอาใส่เอาใส่แกงไตปลาไปเลย เดี๋ยวแม่หนูนาจะเอาอันนี้อีกเอาใส่แกงไตปลาไปเลยถั่วเพราะว่ากินอันนี้มันไม่ค่อยแซ่บ <coughs> กินอ่า ว่าจะกินต่อเมื่อกี้ไม่กินต่อจะไปรับลูกแล้ว บ่ายสามโมง เดี๋ยวกลับมารับตอนเย็นเนี่ยกินต่อเมื่อกี้แม่หนูนาว่าจะกินต่อ ไม่เอา จะไปรับลูกแล้ว แอนเดียดนอนขาย ก็จะไปรับก็จะไปรับสี่โมงเย็นจะไปรับตอน สามโมง มาเคลียร์ขึ้นกับบักสตอ โคกสากเราก็ต้องเอาไว้เป็นที่เป็นทางเพราะว่ามันเป็นครัวฝรั่ง ฝรั่งเข้ามา เห็นไหมพี่น้อง เจ้ารู้ไหม เจ้าเข้าใจค่อยนะไม่ใช่ว่าแต่ละคลิปที่ค่อยทำอาหารอะไรก็ช่าง อันนี้แม่หนูนาจะไม่เอาเข้า ช่องล้างหรอก เพราะว่า มันค่อนข้างที่จะโดนความร้อนแล้วมัน อันนี้ ก็เลยจะล้างไว้อันนี้ของตัวเอง อันนี้แม่หนูนาจะล้างมือเอง เข้าเครื่อง อย่ามันอันนี้มันมันเป็นคือจังเงิน บ่เมนบ่เมนต้องเอาเข้าเครื่องตลอดนะความเครื่องมันร้อน คือจังเป็นซาลามิกเนาะนี่ ยิ่งทำอาหารนี่ ช่วงเวลาทำอาหารทำอาหารอีหยังก็ตามค่ะ นี่แหละพี่น้องมันถึงบ่ค่อยมีเวลาข่อยถึงบอกพวกเจ้าว่าบางทีข่อยเวลามันบ่พอคลิปอาหารข่อยก็อยากเฮ็ดอยากเฮ็ด หาเที่ย อาหารไทย ไปร้านไทย ก็บ่ทันเขาเขาเอาของไปเขาต้องการเขาเอาไปหมดแล้วสินะ วัตถุมันบางที เขาก็บ่ได้ไปตรงมือคักปานนั้นเนาะอืม เราไม่ได้ไปตรงวันขนาดนั้น เห็นบอกค่ะ นี่อันนี้ก็จะ เอาไว้ตอนเย็นเราก็ต้องอุ่นใหม่เช็ดไปเลย ต้องค้างคา ต้องมาวางอย่างนี้ให้มันขวางหูขวางตาเรา จานสองใบนี้รักมาก ไม่ให้ใครมาจับ ก็จะไปหาลูกเด้อ You go shopping also but accident ที่มันนานเศร้าบ่สำบายก็ได้ปัวก็ได้ นี่ ปึ้งมาเสร็จหมองอีกซะ กินข้าวให้พวกเจ้าแต่ละคลิปเบิ่งหิวน้ำพี่น้องคลิปข่อยข่อยก็บ่ได้เห็น อ่ากินข้าวโซเฟซหนูนะสเวตเฟซไม่ใช่กินข้าวโชว์นะคะเขาจะเขียนไว้ว่า ชีวิตต่างบ้านของแม่อืม ยายนีเป็นคนไทยเป็นคนอีสานมาอยู่เมืองนอก เห็นคุณค่าของผักมากตั้งแต่มาตีนมาเหยียบประเทศสวีเดนเลยอยากสอนให้ลูกกินผัก สอนให้คนกินผักไปด้วย อันดับแรกก็ต้องสอนให้ลูกเรากินซะก่อนก่อนที่เรา จะสอนคนอื่นกิน น้องหนูนาเขาก็ได้ตามแม่เยอะ กินผักเป็น กินต้นหอมได้เป็น หัวเป็นชิ้นใหญ่ๆสะระนงสะระแหน่เนี่ยเขาก็กินเป็น ส่วนสตอ แม่ยายนีก็จะสตอแม่ยายนีสิอีหยังวะติ อ่ะผ้า โทษขอโทษขออนุญาต ผ้านี้ก็ถ้ามันสกปรกแล้วก็ซัก เกือบทุกวันแหละผ้าพวกนี้ ซักไว้ใช้เองสตออันนี้ก็จะเอาเข้าตู้เย็น นี่เรามาคุยกัน เห็นไหมคะว่าเป็นว่าเห็นว่ายากไปที่นี่ อีกอย่างหนึ่งที่บริไทยทอดสดนะมันไม่ค่อยได้ทายทอดสดไม่ใช่ว่าเรา ปฏิเสธแฟนเพจดิ อ่า มันยุ่ง มื้อนี้สิเว้ามาที่นี่เว้าอีหยังไปเว้าสู่อีหยังกันฟัง เอาเว้าบ้านๆนี่แหล้วเนาะค่ะเนาะ สำหรับคนที่ถามมา ถามแม่ยายนีมาเนาะค่ะเนาะ สำหรับคนที่ถามอัน แม่ยายนีมาเรื่อง ยายนี จะเอายายนี้ผมจะไปประเทศสวีเดน ผมจะไปหา พี่หาน้องหาญาติที่ประเทศสวีเดน ผมต้องทำแบบไหนครับ ในกรณีแบบนี้น้องต้องถามญาติน้องที่น้องจะมาหาที่ประเทศสวีเดน นะคะไม่ได้ไม่ต้องมาถามแม่ยายนีถามน้อง เพราะอะไร เพราะว่าน้องหรือพี่ชายหรือพี่สาวของของเราจะเป็นคน ทำเอกสารเหมือนกับ เออ เนี่ยฉันจะใบเอกสารฉันมีน้องชายคนนี้ชื่อนายกอไก่ บ้านเลขที่นี้ฉันจะให้เขามาเที่ยวหาฉัน นึกภาพออกไหมคะเขาส่งเอกสารตัวนี้ค่ะ ไปให้คุณที่เมืองไทย นะคะ คุณได้เอกสารตัวนั้นคุณก็เอาสำเนาบัตรทะเบียนบ้านทุกอย่าง ไปทำวีซ่าเลย ไปทำวีซ่าเขาก็ดู เออ ไอ้ผู้ชายคนนี้มันจะไปหาน้องมัน บ้านน้องมันอยู่ประเทศสวีเดนอยู่บ้านเลขที่หนึ่งสองสามชื่อโน้นชื่อนี้นั่นออกไปพักอยู่บ้านหลังนี้ วีซ่าคุณก็ผ่าน ถ้าคนการันตี มีที่อยู่อาศัย statement เงินดอกเงินเดือนเขาอะไรทุกอย่างการันตีได้ คุณก็มาได้ นะคะมิฉะนั้นไม่ต้องมาถามยานี หรือบางคน ที่ถามมาว่าผมจะไปหาญาติที่สวีเดน แล้วทีนี้ค่าตั๋วเครื่องบินต้องใช้จ่ายอะไรเท่าไหร่ยังไง ผมจะไปหาเขา โดยที่ผมไม่บอกเขา ผมจะทำยังไง ผมจะไปหาเขาเอง คุณต้องเป็นคนการันตีตัวคุณเอง <coughs> การันตีตัวของคุณก็คือคุณต้องมี statement ย้อนหลังหกเดือน คุณต้องมีเงินในธนาคารไม่ต่ำกว่าแสนขึ้น แล้วคุณจะมากี่เดือน คุณต้องทำวีซ่าท่องเที่ยว คุณทำวีซ่าท่องเที่ยวแต่คุณมาหาญาติที่ประเทศสวีเดน ใช่ไหมคะในกรณีที่ไม่บอกญาติจะมาเอง อ่า เขาจะดูตรงนี้วีซ่าของคุณอ่ะจะผ่านไม่ผ่านหนึ่ง statement ที่คุณ statement หกเดือน คุณมีเงิน income เท่าไหร่ แล้วคุณทำงานอยู่ที่ไหน อ่าบ้านเลขที่อยู่ไหน ดูแล้ว เออ ทำวีซ่าไปท่องเที่ยว เขาจะดูหนึ่ง การทำงานที่เมืองไทยมั่นคงไหมเงินเดือนเยอะไหมโอเคมีมีเงินเดือนในในบัญชีที่พอจะ support ตัวเองที่จะไปสวีเดนได้ นะคะ คุณต้องเป็นคนการันตีตัวเอง ถ้าเงินคุณไม่เป็นแสนคุณก็มาไม่ได้ เพราะอะไร เพราะค่าอยู่ค่ากินประเทศสวีเดนแพง น้ำขวดหนึ่งห้าสิบบาทนะคะ อย่างกินอาหารปกติก็ ห้าร้อยบาท อาหารจานเดียวก็คือห้าร้อยบาท ถ้ากินแบบอร่อยพอดียาเราก็พันกว่าขึ้น นะคะ เขาจะดูตรงนั้นแหละของคุณ เออ ถ้าทำวีซ่าท่องเที่ยวถ้าจะไปแล้ว งานก็ดีเงินเดือนเขาก็มีเขาไปประเทศสวีเดนแล้วเขาคงไม่หนีหรอกมั้ง อืมเขาต้องกลับมา แล้วเขาก็มี งานการที่มั่นคงที่เมืองไทยเงิน นู่นนี่นั่นเขาจะดูจุดเนี้ย แต่สิ่งสำคัญก็คือหนึ่ง เงินในธนาคารต้องมีแล้วคุณต้องบอกเขาความจริงว่า คุณมาเที่ยวประเทศสวีเดนโรงแรมที่คุณอยู่คุณพักอาศัยอยู่ที่ไหนคุณต้องมีการจองโรงแรมให้เขา นะคะ การจองโรงแรมเหมือนกับเรามีเออ booking โรงแรมนี้ไว้เงี้ยแล้วก็ปริ้นเอกสารตรงนั้นนะไปโชว์เขากับ statement อะไรเงี้ยเขาจะดูตรงนี้เขาจะดูที่อยู่อาศัยสำหรับเขาจะดูว่าคุณพักอยู่ที่ไหนอะไรอยู่ที่ไหนสำหรับคนที่ ตั้งคำถามว่าจะมาหาญาติแต่ไม่บอกเขา คุณก็ต้องทำวีซ่าท่องเที่ยว คุณเข้าใจนะคะ คุณจะทำวีซ่า visit นะ visit ใคร visit คือหมายความว่าไปเยี่ยม คุณต้องมีคนการันตีคุณอยู่ที่ประเทศสวีเดนเนี่ยค่ะตัวตนที่คุณจะมาเยี่ยมบุคคลคนนั้น ข้อแรกที่พูดไปเนี่ยนะคะ มีสองข้อพูดไปเมื่อกี้ ข้อแรก จะมาหาพี่หาน้อง ต้องทำยังไง ไม่ต้องมาถามแม่ยายนีไปถามญาติพี่น้องเจ้า ข้อที่สองจะมาหาญาติ แต่ไม่บอกเขาจะไปเยี่ยมเขาโดยที่ไม่บอกเขาให้เขารู้ตัว คุณก็ต้องการันตีตัวคุณเองที่เมืองไทยอย่างที่บอกเมื่อกี้ โอเคนะคะ คลิปนี้ ไปแล้วให้คลิปต่างๆ มันบ้านเราสบายสบายเบื้องแล้วสบายตาสบายใจนะคะ ค่าตั๋วเครื่องบินก็แล้วแต่คุณจะนั่งสายการบินไทยแอร์เวย์นอร์วีเจียนสายการบินที่เมืองไทยเรามีอะไรมาซี่สต็อกโฮล์มคุณก็ดูเองนะคะ ค่าใช้จ่ายตอนนี้เดือนนี้มันจะเดือนนี้ไม่รู้เมืองไทยเท่าไหร่มกราเอ้ยไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยช่วงนี้ไม่รู้ว่าเท่าไหร่มาสวีเดนนะแต่ถ้าสวีเดนไปเมืองไทยเนี่ยแพงมาก เดือนกุมภานี่เป็นเดือนยิ่งเดือนกุมภาปีใหม่นี่ยิ่งไม่ยิ่งแพง มกรากุมภานี่แพง เพราะอะไรครับเพราะเราจะหนีหนาวไปเที่ยวเมืองไทยกันไปเที่ยวประเทศที่ร้อนๆเพราะมันเป็นช่วงหิมะเยอะหิมะกำลังถล่มทลาย New Year มกรากุมภานี่อ่าโอเคนะคะ ไปเลยจ้ะ